ญาตมอบคำขวัญให้คุณประยุทธ์ได้ไหมคะ เริ่ม พูดไม่คิด ชอบนอกคอก ไม่เคยรับผิดชอบต่อสังคมเตรียมมา
นี่
รับผิดชอบเลี้ยงไก่ ชอบคอบรับผิดชอบเลี้ยงไก่
เรื่องวุ่นๆของผมก็ยังไม่จบนะครับทุกคนพบกับ อี พี สองนะครับสวัสดีครับผมชื่อไก่ กาย ถูกแล้ว รู้ไหมครับว่าผมเริ่มออกกำลังกายได้ยังไง คลิปนี้ที่ผมจะมาตอบนะครับก็คือ ผมแอบชอบสาวอยู่คนหนึ่งครับเขาเป็นรุ่นน้องผม ผมคุยกับเขาทุกวันโทรคุยกับเขาทุกวันเขาบอกว่า เฮ้ย พี่นี่คือคนที่น่ารักมากเลยนะหนูไม่เคยมีใครคุยแล้ว สนุกเท่าพี่เลย แล้ววันนั้นผมก็คุยคุยไป แล้ววันหนึ่งเขาหายไปแล้วผมทักไปถามเขาว่า ที่เราคุยกันเราเป็นอะไรกันเหรอ รู้ไหมครับเขาตอบว่าอะไร ไม่ใช่พี่น้องเลยครับโอ้โหผมนี่เศร้าไปหลายวันเลยครับ ผมเลยหันมาออกกำลังกายอย่าง
เดี๋ยวมึงอ่ะไปเก็บ รถ แล้วขับรถโฟเรียออกมาให้หน่อย
โอเค
เดี๋ยวนะ
อยากแต่งรถสี่รถ ไม่ตัง
เท่าไหร่สีอ่ะ
หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวกูออกให้แมวรถมา
รถใครฟ้าไม่เป้าเองอ่ะบ้านก็บ้าน
เออเอาออกอ่ะจะเอาไหมเงินอ่ะ เออไปเก็บแล้วขับออกมาให้หน่อยพูดมาเลย โอ้ยควายแวะหาพ่อมึงเหรอวะ โอ้ยเฮีย
สวัสดีเราเองเองไอ้ข้างๆนี่ก็น้องเราอีปีเรามาอยู่นี้ได้ไงเหรอ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากเนี่ยพ่อเราชื่อหยูพ่อเราเป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้ง แล้วก็เป็นคนที่ต้องคอยตามใจให้เราอ่ะ ส่วนเนี่ยแม่เราชื่อเพ่ยตอนนี้ก็เอากุ้งพ่อเรามาขายออนไลน์ แต่คนก็ชอบถามว่าทำไมแม่ขาวจังก็เลยได้ขายเหมือนผิวขาวไปด้วยเลย แม่ชอบตามพ่อเข้ากับกุ้งทุกวันเลยนะก็เลยอยาก
ตอบคำถามอันนี้ให้นะครับว่าทำไมพี่ถึงได้เล่นในโฆษณาจุดเริ่มต้นเกิดจากอะไรและก็ได้เงินกี่บาทต่องานนะครับก็คือผมอ่ะเข้ามาจากการเป็นเด็กตบมือก่อนครับเด็กตบมือตามรายการนะครับที่เฮฮาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้มา
เมื่อผมถามว่าไดโนเสาร์ตัวสีเขียวร้องยังไง และสิ่งที่ได้ ระวังทุกคนอาจหัวใจวายได้ไปดูกันเลย เมื่อผมถามว่าไดโนเสาร์ตัวสีเขียวร้องยังไง และสิ่งที่ได้ ระวังทุกคนอาจหัวใจวายได้ไปดูกันเลย
ผมเจาะ
นะพี่เฟิร์นอยู่ไหนพี่เฟิร์นอยู่ไหน
เจาะ เจาะจมูกด้วยเจาะจมูกเลย
ไม่ไม่พี่เฟิร์นอยู่ไหนครับพี่เฟิร์นมาคุย
อยู่ในห้องนอนแล้วเจ๊นอนแล้ว
ไปเรียกเจ๊มาไป
ถอดดีกว่ามันคงไม่เหมาะ
เออมึงไปเรียกเจ๊มาคุย
คุยอะไร
กูอยากคุยกับพี่มึง
เจ๊นอนแล้ว
เฟิร์นไปเรียกเจ๊มา
เจ๊นอนแล้ว
เจ๊นอนก็นอนสิมึงก็ปลุก บอกกูจะคุยอ่ะ ทุกคนครับ
มาแล้ว
ถ้าเจ๊มันเหมือนสงสัยแล้วนะครับโอ้ยให้หลอกหลอก
นอนแล้ว
เออกูไปนอนแล้วเจอกัน
เมื่อไหร่กันเจ๊กัน ผมเจาะ
นะพี่เฟิร์นอยู่ไหนพี่เฟิร์นอยู่ไหนครับ
เจาะ เจาะจมูกด้วยเจาะจมูกเลย
ไม่ไม่พี่เฟิร์นอยู่ไหนครับพี่เฟิร์น
ในห้องนอนแล้วเจ๊นอนแล้ว
ไปเรียกเจ๊มาไป
ถอดดีกว่ามันคงไม่เหมาะ
เออมึงไปเรียกเจ๊มาคุย
เพราะว่าผมประสบปัญหาเรื่องเมมเต็มพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ ต้องคอยลบรูปลบคลิปทั้งที่แต่ละรูปนั้นก็ดีดีจะลบทิ้งก็เสียดายซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปทันทีเพียงแค่คุณเข้า Google Play Store และก็เพลงลาออฟเจ้าแอปตัวนี้เขาแจกพื้นที่บนคลาวด์ให้คุณฟรีๆถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่กิกะไบต์เรียกได้ว่าโคตรเยอะ
จะว่าไปนายนี่ก็ใจเย็นคนอื่นได้เหมือนกันไม่คิดว่าจะเป็นแบบ ตายซะตายซะตายซะ ปกติฉันก็ใจเย็นอยู่แล้วนะไอ้หัวแม่เนี่ย แบบนี้แหละอ้าวโถ่เว้ย สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับคุณโกบริษัทนี้นะครับโดยก่อตั้งนะครับพ่อลูกของเจ้าของโจ๊กไข่ซอยครับแกก็เลยเอาหอยนางรมเนี่ยมาต้มครับเพราะแกรู้ว่ามันมี